ของพี่ประดิษฐ์นะครับ ขอบคุณมากเลยนะครับพี่ขอบคุณมากเลยครับ ที่ไว้ใจ รับรองว่าไม่เกิน2 วันถึงแน่นอนครับ ผมรับประกันเลยครับ เพิ่งมัดจำมา 2,000 นะครับ เงินผมยังเหลือที่เขาอยู่ประมาณ 14,000 นะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ คุยกันเปิดกล้องดูระบบ พี่จะให้ผมลอง2 นัดหรือ จะให้ผมสับ กี่นัดก็ได้หมดครับ แล้วแต่พี่สบายใจเลยครับ แล้วพรุ่งนี้ไม่ถึง9 โมงผมส่งครับ ชัวร์ครับ ขอบคุณมากนะครับพี่ รับรองครับ ตัวนี้ได้ไปนะครับ ทุกตัวนะครับที่ได้ผมไปนะครับ ระบบร้อยทุกตัวครับสับแตกทุกตัวครับเวลามีปัญหาอะไร ไม่มีครับที่ว่าจะมาใช้ไม่ได้ เรา มีเรา ไว้ป้องกันครอบครัวนะครับ ไว้ป้องกันทรัพย์สินชีวิต ขโมย นะครับ ไม่ได้ไปใช้ในทางที่ผิดนะครับ ขอบคุณมากเลยครับพี่ขอบคุณมากครับที่ไว้ใจ ไม่ต้องห่วงครับพี่ของถึงแน่นอนครับ ชัดเจนครับ กลุ่มผมชัดเจนแน่นอนครับ ส่ง ถึงมือทุกคนครับ ไม่ต้องกลัวครับ ตัวไหนไม่มีผมก็บอกไม่มีตัวไหนที่มีผมก็บอกมี อันนี้คือพี่เขาบอกว่าที่แรกก็จะเอาก๊อกแต่ก๊อกอะ รูปอะ มันอะ เป็นรูปเก่าครับที่ผมอะทำแล้วผมขายไปแล้ว แต่อันเนี้ย อันนี้ก็ยังไม่มีอะไรนะครับ ยังไม่มีของไม่มีอะไรหรอกครับ แค่พรุ่งนี้เดี๋ยว อีก 14,000เดี๋ยวเราว่านะครับ เดี๋ยวเราได้ดูระบบกันครับพรุ่งนี้ อาจจะไม่ลงกลุ่มก็ได้ครับ แล้วแต่ครับ เดี๋ยวดูก่อนครับว่าเขาจะเปิดกล้องมาหรือว่ายังไง แต่พี่ได้รับของแน่นอนไม่เกิน2 วันนะครับ ผมรับประกัน